สวัสดีครับ คลิปวิดีโอนี้ผมจะมาแนะนำวิธี การตรวจเช็คไมโครเวฟนะครับผมอาการก็คือ อบ แล้วไม่ร้อนนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันเลย เราให้แกะนอกก่อนนะครับถอดสกรูออกก่อนนะครับ ด้านใน1 2 3 4 4ตัวนะครับ โอเควิธีเอาออกนะครับผมเอามือ จากที่ด้านบนนะครับผมแล้วก็เอามือขวา สไลด์ออกนะครับ แบบนี้นะครับผม ข้างนี้ก็ไม่จำนะครับผมจากข้างนึงก็ดูออกข้างหนึ่ง ก็สไลด์ออกครับ เบื้องต้นก็ เอามิเตอร์มาวัดฟิวส์ก่อนนะครับผม เอามิเตอร์ตั้งสูงๆก็ได้ครับที่ 10K ก็ได้ครับผมง่ายๆ โอเค แล้วก็ถอดฟิวส์ออกนะครับผมฟิวส์นี้นะครับผม เหลือนิดนึง ก็ใช้คีย์นะครับผม จับตัวนี้ก็ดึงออกนะครับ ข้างหนึ่งจับที่ จับตัวนี้นะครับ อีกข้างนึงก็จับตัวนี้นะครับผมดูที่เคมิเตอร์นะครับผมจะขึ้นไหม ดูมิเตอร์นะครับ เคขึ้นนะครับผมเดี๋ยววัดที่ตัวฟิวส์นะครับ ครับว่าฟิวส์แล้วฟิวส์ ไม่ขึ้นนะครับผมแสดงว่าฟิวส์ตัวนี้ขับนะครับผม ถ้าฟิวส์ตัวนี้ขับแสดงว่าอุปกรณ์ ตัวอื่นต้องมีอะไรชอบนะครับผมเดี๋ยวเรามาวัดดูกันเลย เดี๋ยวก็ว่าแม่นีต่อก่อนนะครับแม่นีตรอนะครับ เดือมมานะครับ โอเควัดที่โค้ดสักครู่นะครับผม เคมิเตอร์ขึ้นครับผมแสดงว่าไม่ขาดนะครับผมต่อไปก็เรามาวัด ตัวขั้วกับตัวโครมนะครับผม คราวนี้ ไม่ชอบโลโครนะครับผม ต่อไปเรามาวัด ตัว C oil กับ ไดโอดครับผม โอเค เดี๋ยวเรามาวัดสองคู่เลยนะครับผมวัด C oil ก่อนนะครับ ตัวขับปลานะครับผม มิเตอร์ขึ้นแล้วลง ดีเดี๋ยวสลับคู่มิเตอร์นะครับ อันแรกดีนะครับผม C oil เวลาวัด จะขึ้นนิดนึงแล้วก็ลงนะครับผมแสดงว่าดีนะครับผม ต่อไปมันจะ มี ไดโอด ไฮโวลต์นะครับผม อีกข้างหนึ่งจับที่โครงนะครับผม อีกข้างหนึ่งจับที่โครงนะครับผมอีกข้างหนึ่งก็จับที่ตัวไดโอดนะครับ ขึ้น ขั้นแล้วก็สลับสายมิเตอร์นะครับ ไม่ขึ้นนะครับผม ไดโอดตัวนี้ดีอยู่นะครับผมเวลาวัดแล้วมันจะขึ้นค่าไม่ขึ้นค่านะครับผมดีนะครับผม ตอนนี้คือเราวัดแล้ว3ตัวนี้ดีทุกอันนะครับผม ที่ต้องสงสัยก็คือตัวนี้นะครับผม แม่นิตรอนนะครับผม เดี๋ยวเอามิเตอร์มาวัดค่าดูก็ได้ครับ ตามที่ยาอมนะครับ วัดที่ขั้วนี่เลย สองขั้วนี้ครับ 1.5 ค่าก็โอเคอยู่นะครับผม แต่ว่าท้ายฟิวขับมันต้องมีอะไรเสียนะครับผมเดี๋ยวแกดูตรงนี้นะครับที่ต้องสงสัยนะครับ น่าสงสัย ดูจากภายนอกแล้วก็ปกตินะครับไม่มีอะไรเสีย แต่ฟิวส์ขาดคือมันต้องมีอะไรเสียแน่นอนนะครับผม บางทีแม่นิตอตัวนี้นะครับผมเวลาว่าค่าแล้ว บางทีก็วัดได้ปกติ นะครับผมค่าก็ปกติแต่ว่าไม่ร้อนนะครับเดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนตัวนี้เลยครับแม่นิตอนะครับ อันนี้อะไรตัวใหม่นะครับผมเดี๋ยวเรามาเปลี่ยนกันเลยนะครับ เวลาใส่ก็มันจะมีขาสองขาเนาะสองขาแล้วก็มันจะ มี ล่อมาอยู่นะผมไซส์ตรงนะครับผมออกสองขานี้ลงไปก่อนนะครับ แบบนี้นะครับ เวลาใส่ก็ออกขาสองขานะครับผมโลรู ที่รูสองขาให้ตรงกันหมดแล้วก็ใส่ประกบเข้าไป นะครับ อันนี้ใส่ อะไรตัวใหม่นะครับผม แล้วก็ยื่นน็อตเลยครับ ก็ใส่ฟิว ตัวใหม่นะครับผม เอาครีม จับนะครับผมแล้วก็ ซุกเข้าไปนะครับผมมันจะมีเขี้ยวตัวนี้นะครับ โอเค แล้วก็นี้ก็ใส่ขั้นนี้นะครับ ใส่ตบๆเลย โอเค ต่อไปแล้วก็ ใส่ช็อกเก็ตแม่นีต่อนะครับ ต่อไปแล้วก็จะมารอเครื่องกันเลยนะครับ เอาน้ำมารอนะครับผมแก้วน้ำนะครับผมตอนนี้คือน้ำเย็นนะครับ จะไม่ปกติ เปิดฝาแล้วก็ ไปตรงนี้ก็ได้ครับ ก็เสียบปลั๊กไฟนะครับผม โอเคกดสตาร์ทเลยนะครับผม สัก1 นาทีนะครับ โอเค โอ้ร้อนครับผมร้อน โอเคครับ ตอนนี้ดีแล้วครับผม เดี๋ยวเรามาประกอบเครื่องนะครับผม โอเคถอดปลั๊กไฟออกก่อนนะครับผมก่อนที่จะซ่อมเครื่องหรือว่าประกอบเครื่องนะครับผม เพื่อป้องกันไฟดูดนะครับ โอเคเราประกอบฝาโบกกันเลยครับ วิธีการใส่นะครับผมมันจะมี ข้างในมันจะมีร่องมันอยู่ครับผม นะครับข้างในนะครับผมใส่ให้ตรงกับขอบนะครับ ใส่เข้าไปโตๆนะครับผม โอเคแล้วก็มือจับ แล้วก็เอามือจับแบบนี้นะครับผม ดันเข้าหาตัวแล้วก็ กดเข้าไปนะครับผมโอเค ต่อข้างเหมือนกันเลยครับ ต่อไปก็ยึดน็อตนะครับ โอเคเรียบร้อยครับผม วิธีเก็บสายนะครับ แม่นิตรออันเดิมนะครับผม ว่าค่าแล้ว ขั้วไม่ขัด ตัวขั้ว ไม่ลงช็อคโครนะครับผม บางทีก็ว่าได้ปกติแต่ว่าอาการไม่ร้อน ให้ดูที่เจ้าตัวนี้นะครับผมแม่นิตรอนะครับผมสามารถเปลี่ยนได้เลยนะครับผม เปลี่ยนคู่กับฟิวส์นะครับผม ฟิวส์ตัวนี้ทำหน้าที่คือป้องกันไม่ให้อุปกรณ์ตัวอื่นเสียหายนะครับผม ถ้ามีอะไรช็อตเสียหายตัวนี้ก็จะขัดนะครับ โอเคครับคลิปวิดีโอนี้ขอเสนอเพียงจบเพียงแค่นี้ครับผมถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กด Subscribe และกดแจ้งเตือนนะครับผมเวลามีคลิปใหม่ก็จะต้องไม่พลาดครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ